สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ พบกับออันอีกแล้วครับ วันนี้ฮะรายการแบ่งปันเช่นเคยครับ มาอีกแล้ว วันนี้มีห้าเหรียญครับ แท้ทันนะฮะปีห้าเก้ารู้จักกันแน่นอนครับผมอ่าดูหน้ากล่องครับ อ่า ดูฮะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ราคาหลักร้อยเอง หน้ากล่องครับเป็นรวยมหามงคลนะฮะอ่าปีห้าเก้าครับทันหลวงพ่อแน่นอนครับนี่ สภาพสวยเลยครับวันนี้ฮะมีห้าเหรียญนะครับ นี่ มีห้าเหรียญ ก็ เป็นเหรียญนะครับเหรียญกลม นี่ทรงไข่ โอ้โหแน่นเลยฮะดูครับอือหือ นอนกล่องเลยห้าเหรียญวันนี้ นะฮะจับตาให้ดีครับนี่ ก็ ราคาหลักร้อยไม่แพงครับวันนี้ให้เร็วให้ไวครับให้เร็วให้ไวครับอย่าพลาดเด็ดขาดครับวันนี้ครับนี่ มีในหนังสือด้วยนะครับรุ่นนี้ครับอ่ามีในหนังสือ อ่ะเดี๋ยวมาส่องเป็นยังไง อ่ะเอาเหรียญแรกก่อนดีกว่า นี่ ชึบโอ้โหดูครับ นี่ พระมงคลสิทธาจารย์ครับนี่ปีห้าเก้าก็ต้องขึ้นต้นด้วยพระมงคลสิทธาจารย์ ตอนท่านได้เลื่อนยศแล้วนะครับ นี่ หลวงพ่อรวยโอ้โหดูผิวดิอย่างสวย ปาสาธิโก มีโค้ดอะตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ฮะหน้าตาของท่าน นี่ครับพระมงคลสิทธาจารย์ อ่าโอ้โหอย่างสวยอ่าใกล้ๆนี่ สองร้อยเท่านั้นครับอ้าวบอกก่อนเลย สองร้อย นะครับอ่าเดี๋ยวแกะโอ้โหนอนกล่อง แกะยากด้วย ชึบ นี่ เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดง ดูด้านหลังโอ้โหอย่างสวยดูไก่สิ คมชัดมากอ่ะเดี๋ยวส่องข้างหลังให้ดู นี่โอ้โห อ่ะ แบบนี้ดีกว่านี่ แบบนี้ดีกว่าเห็นชัดเห็นเต็มกว่าครับนี่ ดูครับปีครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะฮะ นี่ออกวัดตะโก รุ่นรวยมหามงคลอ่า เดี๋ยวดูในหนังสือดีกว่า เป็นยังไง ปีห้าเก้าแท้ทันอยู่แล้วครับ มีนะครับมีในหนังสือนะฮะ นี่ ต้องมีโค้ดอะด้วยนะครับปีห้าเก้าครับ นี่ครับ จะเป็นปีเดียวกันกับกฐินพระราชทานนะครับกฐินยืนเลยนะครับปีเดียวกันครับ นี่ อ่ามีในหนังสือนะครับมีในหนังสือพระนะครับออกวัดตะโกแท้ทันหลวงพ่อรวยอยู่แล้วครับนี่ โอ้โห ห้าเหรียญ ให้เร็วให้ไวดูเหรียญนี้ นี่เอาไปแบบไวๆเลยแล้วกัน นี่สวยเหมือนกันครับนี่มีโค้ดอะเหมือนกันเลย ดูโอ้โหพระมงคลสิทธาจารย์ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ อ่าเหรียญนี้เป็นไง นี่สวยทุกเหรียญเลยนอนกล่องนะครับนอนกล่องดูดิผิวโอ้โหสภาพสวยมากนะฮะ สวยจริง นี่ เชืบอ่าเดี๋ยวซองเป็นยังไงความสวยนะครับนี่ ดูครับหลวงพ่อรวยปาสาธิโก นี่ฮะโค้ดอะนะครับเป็นโค้ดอะ สวยมากดูครับโอ้โหคมชัดมาก พระมงคลสิทธาจารย์นะฮะ เนื้อทองแดง ดูด้านหลังดูไก่โอ้โหแสบตาเลย นี่ คมชัดมากวัตโกนะฮะ นี่ปีห้าเก้าครับปีห้าเก้าออกปีห้าเก้านะฮะ นี่ ดูครับรุ่น รวยมหามงคล โอ้ยิ่งใกล้ยิ่งสวยนะครับยิ่งใกล้ยิ่งสวย เอากล่องเลยมีห้าเหรียญนะครับ ปลุกเสกแน่นอนครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อรวยแน่นอนนะฮะหลวงพ่อรวยท่านยังแข็งแรงอยู่นะครับตอนปีห้าเก้า นี่โอ้โหสวยทุกเหรียญ เหรียญไหนก็ได้ครับไม่ต้องเลือกเลย นี่ มีห้าเหรียญดูดิ โอ้โห สวยมาก ผ่านวิธีการปลุกเสกอย่างดีนะครับ นี่ ด้านหลังอือหือดูไก่ สุดยอดเลย ไก่คมๆชัดๆนะครับ นี่ไก่ดูไก่ โอ้โห ปีห้าเก้า วัตโกนะครับออกวัตโกแน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงครับ รุ่นนี้ฮะแต่ทำไมผมเอามาราคาเบาๆนะครับก็ผมได้มาเบาผมเลยแบ่งเบาๆครับเนี่ย ไม่ใช่โจรนะครับ ขายถูกจนคนนึกว่าโจรเนี่ย ขายถูกนะฮะสองร้อยเองครับนี่ อ่าให้เร็วให้ไวมีห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญ นี่ ก็ยังรับเช่าให้เช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเหมือนเดิมครับ นี่ครับ นี่ ดูครับโอ้โหยังสวยเลยเหรียญไหนก็ได้ห้าเหรียญนะครับโอเคท่านใดอยากได้แคปไว้เลยครับสองร้อยบาทนะฮะสองร้อยบาท นี่ผมขึ้นไลน์เบอร์โทรให้ครับ ท่านใดอยากได้ก็ add มาเลยฮะไลน์เบอร์โทรครับ add มาก็จะขึ้นโปรไฟล์นี้เลยอออั๋นจำเริญบุญนี่ครับผม แล้วก็มีเพจด้วยครับเพจท่านใดสนใจ inbox ข้อความเพจมาได้ฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ